สวัสดีค่ะ มาทำซุปกันจ้า วันนี้ทำซุบมันเทศจ้ะ เครื่องปรุงก็มีไม่หลายจ้ะ มีนิดเดียวเองเนาะ ทำง่ายๆจ้ะ มันเทศ หอมแดง พริก ผักชี มะนาว ผงปรุงรส ผักจ้ะ รสผักจ้ะ แล้วก็มีพริกไทย เกลือ โยเกิร์ตจ้ะ เดี๋ยวมาทำกันเลยจ้ะ
Lange nichts mehr getrunken. Ja. Ich habe dem Bert ein Stückchen aufgezwungen, Rania.
ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยจ้ะ เอาหอมลงไปผัดจ้ะ ใส่พริก พริกกับหอมจะผัดด้วยกัน ผัดพอหอม ใส่มันฝรั่งจ้ะใส่มันฝรั่ง ใส่มันเทศลงไปจ้ะ ใส่น้ำจ้ะ ใส่น้ำพอท่วม ใส่ผงปรุงรสจ้ะ ต้มปิดฝาไว้ ต้มสิบนาทีจ้ะ แล้วเราก็มาบดกันจ้ะ ปรุงรสจ้ะใส่เกลือนิดหน่อยเพื่อเข้มข้นเนาะจ้ะเนาะ เพื่อให้รสเข้มข้นจ้ะ แล้วก็พริกไทยจ้ะ ปรุงรสเสร็จเราก็เอามาจัดจานจ้ะ จัดจานจ้ะ ก็บีบมะนาวนิดนึงจ้ะ ไม่ต้องเปรี้ยวจ้ะ บีบมะนาว ก็ ใส่โยเกิร์ตจ้ะ ใส่สักช้อน ก็พอเนาะจ้ะเนาะ ใส่ไส้กรอกแล้วก็โรยผักชีจ้ะ หรือจะพัดรี่ก็ได้จ้ะ ผักพัดรี่ก็ได้จ้ะเนาะ จ้ะ เสร็จแล้ว นี่จ้ะ ของลุงเนาะ ถ้าเป็นของโอลีก็คือไม่ใส่ผักกับไส้กรอก เพราะโอลียังเคี้ยวไม่ได้จ้ะ โอลียังปวดฟันอยู่ นี่เป็นของลุงเนาะ จ้า เสร็จแล้วจ้ะ ลองทำกันดูจ้ะ ง่ายๆจ้ะ มันเทศบ้านเราก็หลายเนาะ ทำเมนูง่ายๆจ้ะ จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า Guten Appetit.